สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวผ่าคลอด2 สัปดาห์จู่ๆชักตาค้างดับสลดหมอบอกมดลูกอักเสบวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าที่สำนักงานทนายความคู่ใจถนนแจ้งวัฒนะตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายอภิชาติอายุ 55 ปีพร้อมด้วยลูกเขยนายกนกอายุ 33 ปีเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพื่อขอให้ช่วยเหลือกรณีลูกสาวคลอดที่โรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาระหว่างกลับมาพักฟื้นที่บ้านนายอภิชาติพ่อผู้สูญเสียลูกสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้ากับทนายรณรงค์ว่าลูกสาวตนเองชื่อนางสาวกฤษณาอายุ 33 ปีมีอาการปวดท้องจากการตั้งครรภ์ได้เข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 5 จังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2563 โดยแพทย์ได้ผ่าตัดทำคลอดให้ในวันที่ 3 สิงหาคม 2563 ตนเองได้หลานสาวสุขภาพแข็งแรงส่วนลูกสาวนอนพักรักษาตัวจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2563 จึงกลับมาพักฟื้นที่บ้านต่อต่อมาวันที่ 17 สิงหาคม 2563 นายกนกลูกเขยและเป็นสามีนางสาวกฤษณาได้วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกตนเองว่าลูกสาวตนเองเกิดอาการตาค้างมือไม้แข็งเกร็งตนเองกับลูกเขยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่กลองแต่หมอบอกว่าลูกสาวเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลแล้วตนและครอบครัวรู้สึกแปลกใจที่ลูกสาวมาเสียชีวิตทั้งๆที่เป็นคนแข็งแรงหลังคลอดลูกสาวตนเองมีอาการปกติทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจและพบว่ามดลูกอักเสบมีหนองตนสงสัยมากว่าเกิดจากสาเหตุใดจึงได้นำศพลูกสาวส่งชันสูตรที่นิติเวชราชบุรีและยืนยันจะไม่เผาจนกว่าผลชันสูตรจะออกมาถ้าเป็นความผิดทางการแพทย์จริงอยากให้ช่วยออกมารับผิดชอบแต่ถ้าสาเหตุการเสียชีวิตไม่เกี่ยวกับหมอและทางโรงพยาบาลตนและครอบครัวจะดำเนินการจัดการเผาศพลูกสาวทันทีนายกนกสามีผู้เสียชีวิตกล่าวว่าตั้งแต่ภรรยาคลอดลูกสาวมีอาการปกติทุกอย่างแต่จะเจ็บที่แผลผ่าและได้มีการผ่าไส้ติ่งให้หลังคลอดแต่ทางหมอไม่ได้มีการบอกกล่าวก่อนหลังจากนั้น1 สัปดาห์หมอนัดไปตรวจร่างกายพร้อมกับลูกที่เพิ่งคลอดซึ่งภรรยาของตนเจ็บที่แผลจึงปรึกษาหมอหมอจึงแนะนำให้กินยาพาราจำนวน1 เม็ดเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดเพราะต้องให้นมลูกผ่านไปประมาณ 13-14 วันภรรยามีอาการผิดปกติจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีแต่หมอได้มาบอกกับตนว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วมีอาการมดลูกอักเสบแต่ตนก็ยังสงสัยในการเสียชีวิตของภรรยาจึงอยากทราบสาเหตุการเสียชีวิตและขอผลชันสูตรให้ชัดเจนกว่านี้ทนายรณรงค์กล่าวว่าจะต้องหาสาเหตุในการเสียชีวิตและต้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ ต้องมีมาตรฐานให้ชัดเจนถ้าเป็นความผิดทางการแพทย์จริงต้องออกมารับผิดชอบถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนหมอกับโรงพยาบาลต้องออกมารับผิดชอบเองแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาดูแลและจ่ายค่าเสียหายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและอีก 1-2 วันตนจะพาครอบครัวผู้เสียชีวิตไปร้องเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมในเรื่องที่เกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ